You don't learn it only by reading books. You learn it by using it. It's like learning to ride a bicycle. You can read about how to ride, but if you never get on the bike, you'll never learn. From that day, I started to use English every day, little by little, step by step, and everything changed. สวัสดีครับสวัสดีครับ. วันนี้ช่างอิดเอาเครื่องมือมาเทสเครื่องมือเครื่องวัดสำหรับช่างสำหรับช่างเป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เครื่องมือในการใช้งานเกี่ยวกับช่างมือใหม่ช่างมือใหม่ช่างมือเก่า ตัวไอตัวนี้เป็นรุ่นเก่าอันนี้เป็นยี่ห้อสิงสันอันนี้สำหรับช่างกลช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาใช้เป็นการเรียนการสอนอต้องรู้เรื่องของการใช้เข็มมิตเตอร์วัดกระแสไฟอันนี้ก็ ต้องศึกษาเรียนรู้อ่ะแต่อันนี้เป็นเมียนุ่นนะใช้ระบบมีฐานสองก้อนมีฐานเก้าโวลต์ฐานสามว่ฐานหนึ่งจุดสองก้อนนะแล้วก็ค่าการวัดไฟก็วัดทั้งกระแสไฟสองร้อยยี่สิบ เป็นไฟบ้านต้านทานได้ถึงพันโวลต์เนี่ยแล้วก็ทงังไฟดีซีไฟดีซีไฟที่แปลงกระแสนะถึงห้าถึงห้าร้อยโวลต์ถึงพันโวลต์หนุ 1, นนี่พั 1, นโวลต์อันนี้ก็ทั้งดีซีทั้งเอซี นะแล้วก็ค่าวัดของแบตเตอรีน่อนี้เป็นมนนุ่นมีพนะอซิมซิมสันอันนี้รุ่นดังเดิมบรมคูเลยการใช้งานคนทนนะแต่ที่มาศึกษาเรียนรู้กันนี่ก็คือไอ้นี่ระบบดิจิตอลนี่ เรามาดูนี่จังอีซื้อมาสามเครื่องไม่ใช่ซื้อพร้อมกันนะทยอยซื้อปรากฏว่าราคาไม่เหมือนกันอันน,ะนี้ซื้อทางออนไลน์ก็ราคาไม่ถึงร้อยโฆษณาแปสิบเก้าก็เลยอยากออกมาทดสอบปรากฏว่า พอมาถึงมือแล้วใช้ไปใช้มามันหน้าจอมันไม่สถเียนนะหน้าจอไม่สเสถเียนก่อนที่จะซื้อตัวหลังเนี่ยคือวีตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็ร้อกว่าบาทอันนี้ก็ 160, ประมาณร้อยหกสเจิหละประมาณร้อยกว่าบาทมีไฟมีดิจิตอลเป็นตัวเลขจะใช้นะ มันมีการวัด DCAC เนี่ยพอจิ้มผิดพลาดปุ๊บเนี่ยตัวนี้ช็อตตุ้มภายในไมหมไปเหลือแต่จอปรากว่าไปซื้อมาอา้าวนะสีอันนี้ถูกกว่าแต่สีมีแค่ง่้นนะนะสีสันเขาทำแบบธรรมดาแต่ตัวนี้รู้สึกจะสีสันดีหน่อย ในมูลบอกระดับแต่ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยโค้ดเนี่ย XL แปดสามศูนย์ L เนี่ยโค้ดเดียวกันเลยแต่กะว่าจะสลับร่างกันเนี่ยน,นะแต่พอถอดออกมาและภายในนี่จะ ไม่เท่ากันมันเลก็กกว่ากันนิดนึงนะรู้สึกว่าไม่รู้ใครเรียนแบบตัวไหนใครเป็นตัวทำทำมารุ่นเดียวกันแต่อุปกรณ์กับใหญ่เล็กไม่เท่ากันอันนี้ไม่รู้ว่าผลิตที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ตัวนี้นายช่า,าอิดซื้อมานี่อันนี้ซื้อจากอดีไปเท,เที่ยวอเมริกา เขาไปซื้อนะอันนี้ก like kind of so ็ตตกประมาณ30กว่าเหรียญถ้าถ yeah, ้าพูดถ <ok ึงที่นู่น30มสิบเหรียญนเหมือน30บาทแต่คุณภาพของเขาได้นะแต่คุณภาพอย่างอย่างนี่เขาจะมีป้าย QC ให้ให้เลยแล้วก็นะการปั๊มการลงลายอะไรนี่มันตัวหนังสือนี่ แน่นอนชัดต้องผ่านสเปคนะอันนี้แล้วมันทำงานเที่ยงนะอันนี้เช็คอีกก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาลิขสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้ยีห่ห้อเอสตันนะอันนี้เอสตันอันนี้อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยแต่มันจะมี รุ่นของเขานะนการสร้างมันจะแบนปะจติกไม่เหมือนกันัอีกก็เลยคิดจะลองมาผ่าให้กับช่างเอฟซีได้ดูภายในการผลิตเนี่ยเรอบอกว่าของ ระหว่างผลิตใช้ในเมืองไทยกับอเมริกาเนี่ยมันมันมีคุณภาพต่างกันยังไงนะอันนี้ดิจิตอลมันก็มีหุ้มเหมือนกันนเนี่ยไอ้น,นี่ไอ้ที่หนังหุ้มเนี่ยยางหุ้มหน้าจอตัวนี้นะมีมีคล้ายกันอัน,นี้ก็มีแต่ช่างอิดถอดออกไปแล้วไม่รู้มันไปอยู่ไหนเนี่ยมันจะมีหุ้มแล้วก็โครงสร้างเหมือนกัน นะนี่ดูจอนโครงสร้างต่างๆแต่จากอีกจะลองผ่าแกะดูะพูดแล้วก็เริ่มเริ่มมาศึกษากันเลยโอเคอันนี้ก็เจ็ทะเลทลัก ออกมาดูแลบอกในคุณภาพราคาเราเราก็ควรเรียนรู้นะที่ช่างอีก <Okay. S 2> นี่แก่แล้วแบตเตอรี่ <Yeah. S 2> ใช้ทานกาววนเหมือนกัน ดูเพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ไม่ไม่โจมตีไม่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 ต้องตำเน็จถ,ถ้าหากว่าสินค้าในราคาย่อมเยาหรือราคาถูกนี่ในประเทศการบบริโภคเนี่ยมันก็จะเสียเปรียบอันนี้ดูให้เห็นชัดๆเลยนี่นะครับถอดมาจอออกมา ตัวนี้ปัญหาการจิ้มเชื่อร่าราขณะที่ตั้งไฟอยู่ในโซน AC ซีลยดีซีแล้วถ้าเกิดว่าเราไปจิ้มเหนะมือนคล้ายแบบไปจิ้มในช่องไฟ220โวลต์เนี่ยมันเรียกว่า มันจะช็อตขาดเลยเนี่ยตัวตัวเนี้ยมันมีฟิลตัวนี้อาฟิลตัวนี้นะมีอยู่สองตัวเนี่ยไม่นะถ้าอเอาอามาใส่แทนมันก็ไม่มันไม่ทำงานแปลว่าอันนี้ของแผงวงจรเนี่ยเาเรียกว่าบอร์ดแผงวงจรของนะอุปกรณ์นะ เป็นอย่างนี้นะอีกตัวนหนึ่งซึ่งเราก็จะสลับจะสลับล่างเปลี่ยนเปลี่ยนสลับเพราะว่าอุปกรณ์ที่มันความนะตัวนี้ก็เป็นอีกอีกรูปแบบหนึง่งนะ อันนี้ก็แต่ไม่ช็อตแต่ตัวนี้ไฟติดบ้างไม่ติดบ้างอุปกรณ์หน้าจอเขารู้สึกจะค่อนข้างไอ้ติดบ้างไม่ติดบ้างมัน,น,นมันเกิดจากไอ้ไอ้ตัวจอ ัวน็อตตรงนี้ที่ไปดันแพรตรงนี้มันเขาเรียกว่าพลาสติกการจับน็อตของเขามันมัน,ม,นมันหลวมเรียอะไรนะเสียไอ้เขาเรียกว่า,นะา,เ,กวาเกียวหวานมันไม่ลัดพอไม่ลัดปุ๊บการกดของ แพร์มันก็เลยอันนี้ตัวนี้น็อตนี่น็อตจับบอร์ดแล้วเพื่อไปกดแพร์ตรงนี้มันไม่เสถียรเ็าเรียกว่ามันมันไม่ดึงมันหวานหรือมันหลุดเดี๋ยวจะสลับเอาเอาบอดดี้นะสลับเปลี่ยนกันนี่ ขนาดอุปกรณ์เขามาจากโรงงานนัเบอร์เดียวกันนะแต่ผลิตไม่เหมือนกันนะแต่เท่ากันแต่แต่อุปกรณ์ในการผลิตเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าทำไมสังเกตนะตัวตัวนี้มันมันเป็นไฟจอ นะเวลากดปุ๊บเนี่ยไฟจอกลับมาสว่างแผ่นนี้แต่ตัวนี้ไม่มีแต่ตัวนี้หลุดออกมาเป็นแผงเฉยๆนะเดช่างอิฐจ,จะสลับแค่เอาตัวตัวนี้สลับไปอีกเครื่องหนึง่งเพราะว่าหน้าจอการใช้งานมันเพียงง้ยนไงเดี๋ยวจะจะถอดเครื่อง นะอุปกรณ์จากตัวนี้ตัวนี้สั่งซื้อซื้อมาจากอเมริกาเรามาดูกันนะเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบนะเดี๋ยวช่างอิกจะถอดให้ดูเป็นการศึกษาเรียนรู้ไม่ดราม่านะไม่ไม่คิดว่ามันจะต้องมีปัญหาในเรื่องลิขสิทธิ์อะไรไเพราะว่าอยากให้<ต>อ่า เรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูว่าของใช้ของที่มีคุณภาพนะเพราะว่าเป็นช่างเนี่ยมันจะต้องใช้ของที่ใหม้มีคุณภาพไม่งั้นเราก็เสียรู้วัดบอดเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันทำให้เรานะอาจจะตกม้าตายง่าย เสียเวลาในการศึกษาเสียเวลาในการซ่อมนะเพราะว่าอาศัยความเข้าใจหรือชำนาญก็แล้วแต่แตถ่ถ้าหากว่าอุปกรณ์ถ้ามันไม่สมบูรณ์นี่นะแต,แต่แต่ตัวแต่ตัวนี้กับใช้แบตเตอรี่สองก้อนนะเป็นก้อนเล็กสองก้อนหนึ่งจุดห้าโวลต์สองก้อนนะนนนะแต่ ชุดนี้กับเป็นแบตเตอรีนะ่9โวลต์เป็นแบตเตอรีขอ่ของเมืองไทยของเมืองไทยนี่ใช้แบตเตอรี่9โวลต์แบตเตอรี่9โวลต์แต่ของอเมริกาเนี่เขาจะใช้แบตเตอรี่1.5โวล<น>ต์เดี๋ยวจะแกะตัวภายในยนเรียนรู้ของ ที่เราต้องการที่จะใช้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่บอกว่าเออในเกรดในการผลิตเนี่ยเพื่อให้เราต้องการใช้ชั่วคราวหรือว่าเราต้องการนำมาอ่าเป็นประโยชน์ใช้งานได้นานๆเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือและอีกอย่างหนึง่งเราจะได้รู้เลยว่าการสร้างผลิตเนี่ยของดีของราคาเนี่ยมันจะต่างกันใช่ไหม บอดี้ของเขาเนี่ยจะเปิดออกมาในด้านหน้านี่ปึ๊บอันนี้แต่อันไรเพื่อเป็นการไม่ดราม่าศึกษากันแบบจะจะนี่ฝากล่องเนี่ยมันก็มันก็ทำเหมือนคล้ายๆกันนะเป็นกล่องบอบบางนะแต่พลาสติกของเขานี่จะไม่ได้ชมค่อนข้าง งานเหนียวนะต่างกับพลาสติกที่ที่ผลิตบ้านเราเนี่ยนี่พลาสติกนี่มันจะเป็นคล้ายๆนะพลาสติกกรอบเหมือนพลาสติกดเดซิเคอร์แต่ตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนนะเหนียวเหนียวนะแล้วแผงวงจรของเขาเนี่นี่เขาติดอยู่ในนี่เลยนะแล้วแล้วเขามีฟิลนะ ของเขานี่ก็มีฟิลฟิลอยู่สองข้างเลยนี่นี่ช่างอิทได้เอาไปเสียบปรากฏว่ามือบอลไปเสียบไฟ a อซีเขานี่นะวัดไฟกระแสดีซีนี่ประกดว่าฟิลข้างนี้ขาดพอฟ,ฟิลข้างนี้ขาดไฟดิจิตอลมันก็จะไม่ติดไม่โชว์ไฟดิจิตอลมันก็จะไม่โชว์อันนี้ทำให เราต้องมาเต่าฟิวถ้าถ้าอย่างนี้เพราะถ้าหากว่าช็อตเนี่ยอุปกรณ์มันจะสกัดกั้นด้วยฟิวเนี่ยเขาะจะมีฟิวอยู่สองข้างเลยแล้วนอกตรงนั้นก็เป็นไอซีแต่ตัวแผงหน้าเนี่ยบอร์ดของเขาเนี่ยเป็นบอร์ดสีเขียวเนี่ยทำเรียบร้อยมาตรฐานนะ ถ้าถาจะถอดดูข้างหน้านี่ต้องถอดออกมานี่น็อตเนี่สี่ห้าตัวนี่คิดว่าจะไม่ถอดนะพอถอดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องลื้อถึงสมตัววงจรแนะมันมันไม่เหมือนบอบบางมันแผงพวกนี้พวกนี้พอถอดออกมานี่มันไม่ต้องแกะในชะ่ไหมหลุดออกมาเป็นไอ้นั่นเลยมันแค่สวมเป็นกล่องเหมือนเหมือนของอของเล่นของเด็กเล่น แต่ตัวนี้นะมันราคาในการผลิตออกมาเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมาตรฐานนะแบตลังแบตแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่อย่างนี้เห็นไหมขาใช้ใช้ใช้ตัวนาดนาดแล้วจะปิ่งคู่บวกคู่ลบนะแล้วอีกอย่างนึ่งมันก็ง่ายสำหรับในการ ซื้อใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ระดับบ้านเราเนี่ยแล้วแบตเตอรี่แล้วกนเล็กๆเงี้ยมันง่ายในการใช้งานนะพราะประกบท้าเข้าไปเนี่ยนะลองลอยดูกันการเสียวการการทำการผลิตของโรงงาน,นส่วนมากเราสังเกตได้เลยของที่มีแบรนด์ของที่มียี่ห้อ พวกบอร์ดพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะเรียบร้อยออก,กันเยอะอันนี้ก็เป็นการเอามาศึกษาข้อมูลนะแต่ถ้าพูดถึงในราคาตัวนี้ถ้า30เหรียญน,นะสาดอลลาร์ที่นู่ก็ประมาณ8 9 0 0บาทอ่นะแปดเบาทนี่ก็ถือว่าบ้านเราก็ของก็ต้องมีราคาคุณภาพนะแต่ที่ออนไลน์ที่เขาโฆษณาขายเนะี่ย มันตัวร้อยกว่าบาทตัว200รอบาทเนี่ยความมาตรฐานมันมันมันไม่ได้หรอของถูกมันก็เราก็จะได้ราคาอย่างนี้อย่างที่ซื้อมาแล้วใช้งานก็ได้นะแต่นี่เขาพอนน้นปุ๊บเนี่ยมันทำงานเนี่ยมันกระเียนเนี่ยนะมันคือมันจะต่างกันมากเลยการใช้งานอันนี้ก็เป็นการศึกษาเรียนรู้เพื่อให้ให ระดับช่างหพวกที่เข้ามาเพื่อต้องการมีเครื่องมืออุปกรณ์ไว้ในการตรวจซ่อมตรวจสอบตรวจซ่อมนะเพื่อใช้งานเนี่ยอย่างน้อยพื้นฐานขั้นต้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีเครื่องมือระดับคุณภาพสักตัวหนึ่งนะการวัดซ่อมอะไรมันก็จะมตาตรฐานแล้วก็จะไม่หลงประเด็นไดะอีกอย่างนึงการให้ค่าการาไม่หลงกลไกลของ เครื่องในะบางทีตกมาตายอย่างการเช็ควัดเนี่ยบางทีมันรวนเครื่องมือถ้ามันรวนแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าสายสองฝั่งเนี่ยนะถ้าขาดในขาดนอกเนี่ยมันจะมีเสียงการตรวจเช็คอะไรเนี่ยนะมันก็จะไม่อันตรายแลนะอีกอย่างนึงก็ผ่านในการนะตรวจเช็คด้วยด้วยตัวของเราด้วย แล้วก็มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเครื่องมือในการรวดเร็วต่อการใช้งานนะแล้วก็เพื่อให้เราเจ่งในเรื่องการตรวจซ่อมอันนี้แน่นอนอยู่แล้วอย่างการวัดแผงวงจรวงจรอ,อะไรเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีเครื่องมือเนี่ยการวัดไดโอดการวัดตัวซ่อมเนี่ยอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยนะ ที่มันจะเสียหรือมันจะมีปัญหา,นะเ,ราเราวัดค่าของพวกตัว IC หรือตัวพวกไดโอดนะพวกยัเนี่ยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มันเล็กมากนะมันสามารถที่จะเช็คนะแล้วเราก็ไปเรียนรู้ว่าค่าของมันนะการใช้งานหรือว่า วัดหัววัดท้ายอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้นะมันมีตัว R ตัวไดโอดตัว IC ตัวคาปาอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็พื้นฐานแต่เก่งตัวนั้นก็เรียนรู้กันนะอย่างสมมติว่าเราต้องการอยากรู้ว่าค่าของแบตเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ไปที่นี่เลยค่าของไฟเลยค่าของแบตเตอรี่มันก็จะมีนะ มีตั้งแต่หนึ่งจุดห้าโวลต์จนถึงเก้าโวลต์สิบสองโวลต์นี่เราแต่ดิจิตอลนี่เราอยู่สูงเลยก็ได้นะมันก็จะตีขึ้นปุ๊บมันมันจะบอกเลยอย่างเช่นว่าเราวิด ى, วัดผิดขั้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะลบนะลบเนี่ยมันจะขึ้นให้เห็นเลยว่าตัวเนี้สามโวลต์กว่าเนี่ยถ้าอยู่ฝั่งนี้เราตรวจเอาขั้วบวกขั้วลบเนี่ยถ้ากลับถูกทางปุ๊บเนี่ย มันก็จะเนี่ยขึ้นตรง3.7อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ศึกษานะศึกษาเรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือการใช้งานอันนี้ก็พื้นฐานนะอย่างแบตเตอรี่ตัวเนี้่ยเนี่ยกาวนเนี่ยพอเราตรวจเช็คไปแล้วเนี่ยปุ๊บ,บนะกระแสไฟมัน ไม่ถึงเนี่ยแบตเตอรี่บางบางอันถานหมดแล้วบางทีถ้าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเช็คปั๊บเนี่ยบางทีเราไปใส่อุปกรณ์ปุ๊บเนี่ยเครื่องไม่ทำงานเนี่ยเราเราไม่สามารถไปตรวจรู้ได้เลยคิดว่าเครื่องเสียเนี่ยอย่างแบตเตอรี่บางทีมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีไม่มีไฟเลยนะไม่มี ไฟบรรจุเลยดันั้นบางทีเราก็อาจจะเสียรู้ตรงนี้นะถ้าหากว่ามันมีแบตเตอรี่มีไฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกค่าค่าของไฟเนี่ยให้เรารู้เลยว่าไฟของเขาเนี่ยเต็มหรือไม่เต็มนี่โอเคครับสำหรับคลิปการเพิ่มเติมความรู้การศึกษาในอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะเพื่อให้รู้ว่านะของคุณภาพกับของที่ ด้ยคุณภาพนะั้นในราคาที่เราซื้อเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาทําได้นะเขาผลิตออกมาเนี่ยถ้าราคาที่เราซื้อมาราคาถูกๆเนี่ยเรามักจะเจอของที่เรียนแบบเนี่ยเขาทําแบบบอบบางมากแล้วก็อุปกรณ์ของเขาเนี่ไม่มั่นไม่มั่นม,มั่นคงมาตรฐานเท่าที่ควรอันนี้ก็เป็นการเอามาเทียบศึกษาเรียนรู้นนะแต่ถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ควรให้ ใช้งานได้นานมีคุณภาพเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความชำนิชำนาญมีฝีมือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ชันงีกก็เอามาเพื่อให้ความรู้เพิ่มเติมไม่ดราม่าเพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้อุปกรณ์ที่ด้อยคุณภาพปุ๊บมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่า เสียวเวลาแล้วก็เหมือนเดาเดาเดาเหตุการณ์ไปเพราะว่าการวัดของคุณภาพค่าแต,แต่แต่ละอย่างนี่มันจะไม่เท่ากนนันหลักของความจำแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวอีกอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ